นะครับ อันนี้อย่าเพิ่งจดตามนะลูก ครูแค่ยกตัวอย่างเป็นตัวเลขเพื่อให้ลูกเข้าใจโจทย์ เขาบอกว่าคีเฟอร์เนี่ย ก็คือนมหมักนะครับของชนเผ่าเล่ร่อนทางเทือกเขาคอเคซัสนะครับนะ เขาบอกว่า ปริมาณของคีเฟอร์ ปริมาณของคีเฟอร์ จะเพิ่มเป็นสองเท่าในทุกสองสัปดาห์ เนี่ย ประเด็นหลักของมันสรุปใจความของมันตรงนี้ปริมาณคีเฟอร์จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในทุกสองสัปดาห์ โอเค อ่ะงั้นถ้าเกิดคุณสมมุติว่าตอนเริ่มต้น ก็คือสัปดาห์ที่ศูนย์ใช่ป่ะ วันเริ่มเลยอ่ะวันเริ่มเลยวันเริ่มหมักคีเฟอร์เลย วันนั้นก็คือเวลาได้ผ่านไปศูนย์สัปดาห์ใช่ไหม
ใช่
ก็คือเวลายังไม่ได้ผ่านไปเลยอ่ะเพิ่งเริ่มหมักอ่ะ เพิ่งเริ่มหมักเสร็จเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ สมมุติว่าถ้าตอนนั้นเนี่ย มีอยู่หนึ่งร้อยมีอยู่หนึ่งร้อยกรัมสมมุติได้เล่นนะ ผ่านไปอีกสองสัปดาห์ จำนวนต้องเพิ่มขึ้นสองเท่า
สอง
ต้องกลายเป็นสองร้อย ผ่านไปสี่สัปดาห์ นี่ก็คืออีกสองสัปดาห์ถูกป่ะ เพิ่มเป็นสองเท่า สี่ร้อย ผ่านไปอีกสองสัปดาห์ก็จะเป็นสัปดาห์ที่หก แค่แค่หกร้อยเหรอเขาบอกว่าเพิ่มสองเท่านะ
สี่ร้อย
ต้องแปดร้อยสิลูก
ร้อย
เออเนี่ยผ่านไปสองสัปดาห์มันจะเพิ่มสองเท่างั้นใช้การคูณสองมาเรื่อยๆนะลูก อย่างเงี้ยลูกพอเข้าใจยัง พอเข้าใจยังลูก อ่ะข้อนี้ลูกลูกดูนะเมื่อกี้ครูบอกแล้วตรงนี้ไม่ต้องจดครูเขียนเพื่ออธิบายให้ลูกเข้าใจ โอเคไหมครับ
แต่ผมเขียนครับ
เอานะลูกดูนะลูกดูนะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าคีเฟอร์ เต็มขวดแก้วในสัปดาห์ที่สิบสอง มันเต็มตอนสัปดาห์ที่สิบสอง อ่ะ วาดรูปขวดแก้วขึ้นมาเลย เนี่ย เดี๋ยวนะเอาขวดเล็กกว่านี้หน่อยแล้วกัน เราจะย้อนเวลากลับไปเรื่อยๆ จะย้อนเวลากลับไปเรื่อยๆนี่คือสัปดาห์ที่สิบสอง คีเฟอร์ เต็มขวดเลยครับ เนี่ยตอนสัปดาห์ที่สิบสอง อันนี้คือเต็มหนึ่งขวดเลยครับ ดังนั้นก่อนหน้านั้นสองสัปดาห์ คือสัปดาห์ที่เท่าไหร่ครับ ก่อนหน้านั้นสองสัปดาห์ เขาพูดว่ามันเต็มขวดในสัปดาห์ที่สิบสองใช่ไหม แล้วมันจะเพิ่มปริมาณเป็นสองเท่าทุกๆสองสัปดาห์ใช่ป่ะ ดังนั้นครูย้อนกลับไปสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้คือสัปดาห์ที่สิบตอนนั้นปริมาณของมันย่อมยังไม่เต็มขวด ย่อมยังไม่เต็มขวดใช่ป่ะ จากนี่ไปนี่ มันเพิ่มเป็นสองเท่าแสดงว่าในสัปดาห์ที่สิบ ปริมาณของคีเฟอร์ต้องมีอยู่แค่ไหน นี่ต้องมีแค่ครึ่งขวดถูกไหม ครึ่งขวดเรียกอีกอย่างก็คือหนึ่งส่วนสองของขวด เออ เนี่ยครับคีเฟอร์ตอนนี้ครับ คือหนึ่งส่วนสองของขวด นะเขาคำถามเนาะเขาถามว่าต้องใช้เวลานานเท่าใดคีเฟอร์ถึงจะมีปริมาณ เออเขาใช้คำว่าแก้วนะเออไม่ใช่ขวดแก้วตั้งใจลูกตั้งใจลูก ตั้งใจลูกใช้คำว่าแก้วไม่ได้ใช้คำว่าขวดอ่ะแก้วแก้ว งั้นถ้าเราย้อนไปอีกสองสัปดาห์ลูก มันคือสัปดาห์ที่เท่าไหร่ เรากำลังย้อนย้อนเวลากลับไป เออสัปดาห์ที่แปด จำนวนของมัน อ่า ลูกนึกภาพตอนสัปดาห์ที่แปด นี่คือสัปดาห์ที่แปด เนี่ยจากนี้ไปเนี่ยมันจะเพิ่มสองเท่า แสดงว่า ตอนสัปดาห์ที่แปดมาไม่ถึงตรงนี้หรอก แต่เป็นแค่ครึ่งเดียวใช่ไหม ตอนสัปดาห์ที่แปดมันจะมีอยู่แค่นี้
เสร็จแล้ว
ก็คือครึ่งหนึ่งของหนึ่งส่วนสอง ครึ่งหนึ่งของหนึ่งส่วนสองคือเท่าไหร่อะลูก
หกครับ
เออครึ่งหนึ่งของหนึ่งส่วนสอง ลูกดูลูกดู
เศษส่วนหนึ่ง
ลูกดูลูกดูลูกดู อย่างนี้เรียกหนึ่งส่วนสองใช่ไหม เออ ถ้าครึ่งหนึ่ง
หนึ่งส่วนสี่
เออหนึ่งส่วนสี่
ผมรู้ไป
เออ
ถ้าถ้าถ้าส่วนถ้าส่วนมากเศษน้อยถ้าส่วนมากค่า
อ่า
ส่วนมาก
เนี่ยครับ ที่โจทย์เขาถามเราก็ถามตรงนี้แหละ คีเฟอร์จะมีปริมาณต้องใช้กี่สัปดาห์คีเฟอร์จึงจะมีปริมาณเป็นหนึ่งส่วนสี่ของแก้วก็ตอบแปดสัปดาห์
ผม แต่ ผมรู้ว่า
อ่าเข้าใจเข้าใจยังลูก
ผมรู้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนละเท่าไหร่ครับส่วนละหนึ่งพันหกร้อยครับ
อืม อืม เนี่ยอันนี้หนึ่งหนึ่งแก้วอันเนี้ยหนึ่งส่วนสองแก้ว ตรงเนี้ยหนึ่งส่วนสี่แก้ว
ต้องแอ่นมาสี่
อ่า
ผมลืมไป ถ้าส่วนมากค่าน้อย ส่วนน้อยค่ามาก
มีมีใครงงๆตรงไหนไหมลูกบอกครูก่อน มีเปล่าเปางงไหมลูก เออ
งงครับ
ไม่เอกงงตรงไหน อ่า
แต่ผมอ่านโจทย์ ผมผมอ่านโจทย์ครับ